ครับสวัสดีครับก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้ผมพิทักษ์ตีเหล็กนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาเรื่องการใช้สมุนไพรวันนี้นำตัวสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับที่คุ้นเคยอาจจะคุ้นเคยหรือไม่คุ้นเคยก็แล้วแต่นะครับที่ชื่อว่าย่านางแดง ย่านางแดงนะครับไม่ใช่ย่านางปกติที่เราใส่แกงหน่อไม้หรือใส่แกงขี้เหล็กนะอันนี้เป็น ย่านางเหมือนกันแต่เป็นย่านางแดงสังเกตง่ายๆครับตรงนี้เลยยอดอ่อนนะครับก็จะเป็นสีแดงชัดเจนนะครับแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้ครับสังเกตตรงนี้นะตรงหนวดนี้นะครับย่านางเขียวปกติจะไม่มีแต่ถ้าย่านางแดงจะมีครับ มือเกาะจะแยกเป็น2ชิ้นแบบนี้นะครับอันนี้คือเป็นย่านางแดงแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะครับว่ามันยิ่งปลูกนานยิ่งสรรพคุณยิ่งเยอะใช้ถ้าจะใช้แกงเหมือนแกง หน่อไม้แกงเปรอะอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับตัวนี้ใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันแต่ว่ารสชาติมันจะจืดนะครับไม่เข้มข้นเหมือนกับย่านางที่เป็นสีเขียวเพราะว่าสิ่งที่ลักษณะเด่นที่เราใช้อยู่ก็คือโดยส่วนมากนอกจากยอดอ่อนแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้แหละครับอันนี้นะครับดอกสีแดงเนี่ยนะครับมีสรรพคุณทางยาค่อนข้างสูงมากนะครับแล้วก็คนสมัยก่อนกินเป็นผักนะครับกินเป็นผักเพื่อช่วยอะไรนะครับหนึ่งคือหลังจากทำงานมีอาการปวดเมื่อยของเลือดไม่สะอาดปวดตามข้อหรือว่าปวดกระดูกตัวนี้เนี่ยจะเป็นผักที่นิยมใช้หลังจากการทำงานค่อนข้างเยอะนอกจากนี้เนี่ยจะนิยมใช้ในวัยทำงานแล้วในผู้สูงอายุที่ผมเริ่มเปลี่ยนสีหรือว่าเรียกว่ามีผมงอกนะครับตัวนี้เนี่ยใช้ได้เหมือนกันเขาบอกว่าถ้าตามตำราจริงๆเขาบอกว่าใช้ตั้งแต่ต้นอายุ10 ปีขึ้นไปตัดต้นก็ได้ตัดใบก็ได้หรือเอาดอกนี่ก็ได้นะครับก็แค่กินปกติกินเป็นอาหารครับหรือจิ้มน้ำพริกเนี่ยผมก็จะงอกช้าแต่ถ้าคนที่ผมงอกไปแล้วนะครับใช้ต้มน้ำดื่มจะเห็นผลเร็วและจะให้เร็วที่สุดคือเอาต้นนะครับหรือใบตากแห้งบดเป็นผงผสมน้ำผึ้งปั้นเป็นลูกกลอนคือต้องหมักเอาไว้น้ำผึ้งไว้ก่อนประมาณ3 เดือนนะครับแล้วก็ปั้นเป็นลูกกลอนประมาณปลายนิ้วก้อยของตัวเองนะครับกินเช้าเม็ดหนึ่งเย็นเม็ดหนึ่งนะครับเช้าเที่ยงเย็น3มื้อนะครับหรือบางคนใจร้อนก็ประมาณ3เม็ดเช้าเที่ยงเย็นหลังอาหารนะครับก็จะทำให้ผมเนี่ยกลับมาค่อยๆสีเข้มขึ้นหรือว่ากลับเป็นดำได้ก็ใช้เวลาไม่นานประมาณ1 เดือนขึ้นไปนะครับอันนี้คือสรรพคุณเด่นๆของตัวย่านางแดงที่สังเกตที่มีข้อแตกต่างนิดนึงบางคนเอ๊ะมันไม่แน่ใจถ้าเผื่อว่ามันเป็นแบบไม่มีเถาให้จับแบบนี้แบบกิ่งนี้นะครับมันสังเกตยังไงใบมันแบบโป่งเงี้ยแล้วมันไม่มีมือไม่มีอะไรให้ดูเลยสังเกตตรงนี้นะครับตรงฐานใบย่านางแดงตรงฐานใบจะเว้าแต่ถ้าเป็นย่านางเขียวตรงนี้มันจะเรียวเหมือนเดิมนะฮะมันจะเรียวอันนี้คือจึงเป็นเรื่องของตัวข้อแตกต่างที่ถ้ากรณีที่แบบว่าไม่ได้สังเกตไม่มียอดแบบนี้แต่มันเป็นยอดแบบนี้ไม่มีมือเกาะนะครับอันนี้ก็คือข้อสังเกตแตกต่างง่ายๆแล้วก็ถ้า ต้นของเขานี่นะครับถ้าเป็นย่านางเขียวใช่ไหมครับมันจะต้องจะยืดยาวยืดยาวเป็นเส้นใช้เป็นเชือกได้อันนี้นะครับมันจะค่อนข้างถี่หน่อยนะครับแล้วก็อันนี้คือข้อแตกต่างที่น่าจะชัดเจนสำหรับท่านที่สนใจเรื่องของสมุนไพรตัวย่านางแดงนะครับซึ่งอันนี้ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับไม่จำกัดอายุ และก็คนไหนที่มีปัญหาเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของเส้นผมผมงอกหรือปวดในกระดูกนะครับปวดเป็นอย่างปวดเกาปวดข้อต่อพวกเหล่านี้นะครับหรือทำงานกระดูกแตกกระดูกหักตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ลดปวดในกระดูกได้ดี แล้วก็ทำให้เรียกว่าร่างกายมันเพิ่มการไหลเวียนของเลือดแต่ว่าถ้ากินแล้วสังเกตนิดนึงถ้าคนเอาไปดองเหล้ากินนะครับน่าจะแดงนิดนึงน่าจะแดงแบบ แก้มแดงเหมือนตำรุงศึกนะฮะ ก็อันนี้ก็คือเป็นประโยชน์ต้องระวังนิดนึงเท่านั้นละครับเพราะนั้น ในรายที่ กินยาที่ละลายริ่มเลือดหรือว่าคอนเวโรคหัวใจนะครับก็ทานได้นะแต่ว่ากินแล้วก็อย่าตกใจว่าอาจจะผิวแดงตัวแดงนิดนึงนะครับสักพักเดี๋ยวเขาก็จะหายเองอันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับตัวย่านางแดงเพราะนั้นคือถ้ามีดอกอย่างนี้แล้วก็คือเก็บจิ้มน้ำพริกได้เลยไม่ต้องไปทำให้ยุ่งยากนะครับแล้วก็ต้องขยันตัดนิดนึงเพราะยิ่งตัดจะยิ่งแตกพุ่มแล้วก็ได้ส่งสวยทำเป็นร่มได้นะครับเป็นเหมือนกับเป็นเพิงพักที่พักผ่อนหย่อนใจได้นะครับและได้ประโยชน์ด้านยาด้วยนะครับช่วยเรื่องของโลกร้อนที่มันร้อนมากนี่แหละครับจะช่วยได้ช่วยกันช่วยคนละไม้ละมือนะครับแล้วก็ติดตามฝากคอมเมนต์ฝากแชร์กดไลค์อะไรก็ดีนะครับแล้วก็บอกเราว่าอยากให้เราทำตัวไหนเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เรื่องของสมุนไพรชนิดไหนที่ท่านสนใจนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับในการดูแลสุขภาพแล้วก็ช่วยโลกช่วยเรานะครับขอบคุณครับ